จ้าไม่เป็นไรแม่
บอกแม่มีอะไรฝาก
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้
บอกแม่ว่าแม่ไม่มีของฝากเด้อวันนี้เด้อ
อันนี้ของใคร
จ้า สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นสาวชาวนานะคะ
นี่อันนี้ฝาก
ว่าจะไปเล่นด้วยยังไม่ได้ไปเล่นด้วยเลย
อันนี้ฝาก
แม่ปีหน้าหน้าปลัง
พี่นุ่นมาจะลุกมาแล้วลุกมา
ฮะ
หน้าปลัง
นับรังไม่ให้ไปตอนนี้บอก
มุจิกัตค่ะ
ร อไปนับรังจะไปที่ไหนไปสารคามไปตอนไหน
ใช่แล้ว อาทิตย์นี้
บอก
นู่น
ไปได้กี่วัน
สติกเกอร์
ไปได้กี่วัน
แม่อย่าพูดอย่างนั้น
เดี๋ยวก็พี่นุ่นกลับมาบ้านแล้ว
แม่เอาข้าวฝั่งไหนไปสี
แล้วแม่ได้ล็อกบ้านไหม
ข้าววนยุ
แม่ได้ล็อกบ้านไหม
อุ้ย
ล็อก
ใช่สติกเกอร์เกือบลืม
แม่บอกว่าให้เอากุญแจไอ้พ่อทำไมเองเอากุญแจอะไร
เกือบลืมสติกเกอร์น้องนะคะ
เอากุญแจอะไร
ไม่ได้นะคะ
เราว่ากุญแจพ่อมีกุญแจบ้านแล้วทำไมเองเอา
คุณ
ก็ถอดแต่กุญแจรถเพาะแล้วก็เอากุญแจรถเพาะทิ้งไว้ในตะกร้าไง
<laughs>
ไม่ทำอะไรผิด
เอ้ยได้ยินข่าวว่า
ไม่คิดว่าอันนี้
ไป
อ้าวอ้าวอ้าวแม่เป็นคนผิดนะเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> ไปเอาสติกเกอร์
จะเอาข้าวไปสีเอาข้าวฝั่งไหนไปสี
เอาข้าวนั่นเลยเอาข้าว ที่ไว้ฝั่งนี้ ศพที่มัดปากมันแล้วก็ศพที่เย็บมัน
สั่งเสื้อใส่ให้เป็นนุ่นวะ
ใส่อะไร
ให้ของฝาก
หนูกุ้งอยู่ในตู้เย็นหนู
กุ้งตัวใหญ่ไหม
ไหน แม่ตัวใหญ่ตัวน้อยนี่เนี่ยกินตัวน้อยก็พอแล้วอ้วนแล้วนะกินตัวน้อย ไหนได้ยินข่าวว่าเขามีวงมีแหวนใหม่แหมอุ้ย อุ้ย
ไหน
อันนี้อันเก่าเหรออุ้ยวันนี้เขาได้ทองใหม่นะอุ้ย เห็นก็แข่งก็ขานะด้วยค่ะเด้อ
ได้เดือนละแสนพี่น้องเอ้ยมากอแข่งกอขาข่อย
ไพ่ได้เดือนละแสน
โทรศัพท์กับเดือนโทรศัพท์กับเครื่องละ4-5 หมื่น
เอ้ยบ่ได้ของอ้ายนี่แหมอ้ายก็4-5 หมื่นคือกันละวะ
อยู่ใส่บ่แม่น
เฮ้ย เป็นจังไดคะโอ้ย
เมื่อย เหนื่อยมากเลย
เอ๋คุ้มไหมคะค่าแรงวันนี้ คุ้มไหมคะ <laughs> เห็นอยู่นะคะในสตอรี่เอ้ยเด้อแหวน
นุ่นก็รู้ อย่าให้พี่พูด <laughs>
<laughs>
นุ่นก็รู้อย่าให้พี่พูด
รู้เลยพี่นกอยู่ไหนอะ
นุ่นปาดเหงื่อเลยพี่นกไปเปลี่ยนกะ
กำลังจะบอกว่าพี่นกจริงใช่ไหม
จริง
ไอ
มันเป็นเรื่องจริงนะนุ่นมันเป็นเรื่องจริง
้ <laughs>
นุ่นก็อยู่ในเหตุการณ์
ไอ้มีแหวนด้วยเหรออยากมีน่ะ
นุ่นจะกลับแล้วนะคะ
อันนี้นะคะแหวนก็ไม่มีนะคะสร้อยอันนี้ก็เป็นสร้อยเฉยๆนะคะ
ก็เอาเงินฝากธนาคารหมด
ไม่มี
มี
มีน้อยนิดๆหน่อยๆ
อันนี้ไปบ้านแล้วก็ไปสารคามนะหรือไปสารคามดู
ใช่แล้วค่ะวันอาทิตย์ฮาร์ด
วันอาทิตย์นะ
ใช่แล้ว วันนี้เรา
ผู้บ่าวไปไหนอะ แล้วผัวล่ะผัวไปไหน
ผู้บะ ผัวเหรอคะโอ้ยก็อยากมีผัวอยู่ค่ะแต่ว่ามีอะค่ะอย่ายัดเยียดความบริสุทธิ์ให้คอยโอ้ยเนาะค่ะขอบคุณนะคะ
อะอยากรู้ว่าตอนไปไม่ได้ใส่ไปใส่เสื้อสีนี้ดิ
ขอบคุณนะคะ
สีนี้แหละ ไม่ตอนไปไม่ใส่ชุดนี้
ใครคิดนี้
สติกเกอร์จ่ายตังค์ไหมอ่ะกี่บาท
จริง
500ใจมา โกหก
ร้องไห้อ่ะ500อ่ะ
เอ้า
ร้องไห้อย่างรุนแรงอ่ะ
ดูนะนี่ดู ตอนไปไม่ได้ไปชุดนี้ทุกคนสาบานใครไปดูคลิปฉันเบิ่งคลิปตั้งแต่แรกเอา
ชุดนี้
ฉันเบิ่งคลิปตั้งแต่แรกเอาอีหลีเด้
ไม่ใช่นี้เนาะพี่นนท์
ใช่ไปชุดนี้
ไม่ใช่แขนมันอันนี้
พี่โบหนูจะ <laughs> ดูหนาโพ <laughs> กินเครียดมากเลยนะคะทุกคน อ๋อ ซื้ออันนั้นน่ะไอเสื้ออันแขนยาวน่ะไอที่เขาฮิตๆน่ะ
เดือน
อันแหว่งๆน่ะ
อันแหว่งๆอะไรนั่นมัน
เขาเรียกว่าอะไรนะนุ่นไอที่ว่ากำลังขายเคปดีๆน่ะ ไอที่ว่าแบบไม่ต้องใส่เกาะองเกาะอกอ่ะแบบ
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
นั่นแหละแขนยาวนะอันที่เขาฮิตๆกันน่ะ ขายโรตี อ๋อ
มีไหมเรามีไหม
เราซื้อมาแล้วนะแต่เราใส่แบบนั้นไม่ได้เราไม่มีนม <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับ ของจากสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะทุกคน จักบาทเนี่ยสติกเกอร์เนี่ย
500พอปกติขายคนอื่น1,000
หยอกเล่นเอาไป ให้
เสื้อแลกกันนะคะทุกคนแต่สติกเกอร์ไม่มีแลกนะคะ
ไม่ได้เลยยังไม่เคยใส่เสื้อนุ่นลูกสาวชาวนาเลย
โอ้ใส่จน
ได้แต่เสื้อปุ๋ยอ่ะ
สปุยอะไรอย่าให้ได้แคปอย่าได้ให้แคป
ใส่จนเสื้อปุ๋ยจริง
ใส่จมูกข้างหนึ่งวะ
เออใช่วันนั้นมันยกเสื้ออันนั้นให้ข้าเจ้าแล้วหรือเปล่าวะ
แมน
ใช่
ก็เอาไปใส่แล้ว
จริงจัง
ก็เอาไปใส่เฮ็ดงานแล้ว
จริง
ว่าแล้วไม่ได้ทำต่อด้วยนะมันเป็นเสื้อรุ่น Illimited
ก็เราก็ไม่ได้กับเขาอ่ะ
<laughs> จริงจัง
อีหลีบอก
อีหลี
บ่เฮ็ดอะไรมันบอก
บอ
ทำให้หน่อยตัวหนึ่ง
โอ้ตัวเดียวนึง
ทำอะไร รอ3 เดือนนะ ไม่เอา เอาวิสานุ่นแกะนะคะ
วางทางไหนเก็บวางทางไหนส่งของมาให้
ให้กี่ไหมแน่
ใช่คลิปนี้นะครับล่าสุดนะคะว่าจะกลับบ้านนะคะแต่ว่าเจอพี่โบนะคะ นี่
รถนี่จะบอกนะคะไม่เคยเอากุญแจออกเลยไม่เคยล็อกไปเที่ยวได้ไหนก็อู
จริงไหม
จริง
้ ของเต็มเลย
อย่าบอกโอ้ยแม่เห็นคลิปหมดเหรอ
แม่นุ่นบอกว่านุ่นไม่มีตังค์ดูนุ่นซื้อของเลยแม่
ดู แม่ของมันอยู่ในติดรถเฉยๆหนูไม่ได้เสื้ออะไรเลยแม่
นุ่นซื้อให้
ใช่นุ่นซื้อให้นุ่นซื้อให้
นุ่นซื้อให้
แม่นุ่นมันซื้อให้
จ่ายมา4,500ด่วน
เองให้จบคลิปก่อนก็ได้โจ
ไม่บอกแล้ว
ว้ายกูละเงึด
แล้วก็ส่งสลิปไปให้พี่นกด้วย
อ๋อเห็นแล้ว อะไร
มูลี่เราน้อยเองกลับมานะคะได้ชุดใหม่แล้วเนื่องจากว่ารอบที่แล้วให้พี่นกสั่งแม่งเป็นผีตานีนะคะ
อ๋อ
สีเขียว
อุ้ยพี่โบถามพี่นกให้หน่อยเด้อว่าอันนั้นน่ะ
มีไหม
มีไหม
โอเค
ถ้าเกิดมีเดี๋ยวโอนให้เลย
ให้ก็หมอลำลิเกคือบัตร
สีฟ้า
ให้ก็ลิเกว่ะเอาใส่เอวมึงดู
ตรงที่ลง
เตะตึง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 
เนื่องจากว่ามีคนทำลายมูลลี่เรา ไปแล้วหลายอันนะคะ
บ่ได้ทำร้าย
พรุ่งนี้ก็จะได้เลิกได้ยามล้างรถเช็ดรถแล้ว
เมื่อไหร่
มืออื่น มันก็บหนาปานใดเด้อ
โอ้มันเป็น เอาใส่เอว
มันบางอยู่นะ
มันก็ดีกว่าเมื่อก่อน
เอาใส่เอวดิ นุ่นเอาใส่เอว ไม้เอาใส่เอว
อันนี้ซื้อหมดจักบาท
เฮเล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 เฮ
ซื้อหมดจักบาท
อะไรนะ ไปอยู่มาเล
1,000
ไปขายโรตีนะ ขายพอดีแล้วขาย
ล่าสุด
เราชอบสีน้ำเงินแต่พี่ชายเราชอบสีเขียว
สีเขียวมาสะท้อนไงมันอยู่ในรถมันสวย
มันก็สวยแต่มันพังหมดแล้ว
โอ้นมหก พุงก็ออกนมก็หกนี่มันไปมาได้สุดนี้นะ เห็นผู้ว่าวันเอาลงสตอรี่คอยกันเลยไปเม่น
บัว
มันนี่
สรุปแล้วไผเอาลง
เขาว่าอาโล
เอาเหรอ
เขาลงเฟซ
มันลงผิด
ฉันก็ว่า ตอนไปไม่ได้ไปสุดนี้นะ
บ้านชุดหนีล่ะ
บอเมนแขนเสือนี่มันเป็นเสือนี่
เสื้อหนีนั่ง
มันใส่สอดบอก
เขาใส่ซับในอยู่
อุ๊ย
อ๋อ
นุ่นพี่ไม่รู้ว่ามันตก ขอโทษ
กางเกงนี่เอฟมาเสื้อกับเอฟ
อันนี้
ไม่มีอะไรใส่ตู้แบบล้น
ยัด
ก็สีเอฟตู้อีกละ
นุ่นบอกความจริงไปว่าหนูไม่ได้เอฟค่ะชุดนี้
หนูไม่ได้เอฟค่ะ วันนี้นะคะจะมาในลุคแบบคุณหนูคุณหนูคุณนายคุณนายนะคะ
เปิดรถเขารถบ้างเขารถเก๋งดูเข้ารถยังไงให้เป๊ะ เอาดูวิธีคนเขาเคยขับรถนะเข้ารถยังไงให้เป๊ะผิดแล้ว เขาต้องเอาขานะเอาตูดนั่งก่อนเอาตูดนั่งแล้วค่อยนั่งปุ๊บเอาขายก อู้ยฝึก แน่ลงผิด เขาต้องหันนั่งปุ๊บหันแล้วก็เอาขาลง
บอกไปว่าชุดนี้หนูไม่ได้เอฟมาค่ะ
เอาไปจากไหนจ๊ะ
บอดี้เอฟ ยังว่าเอาไปเจ็บบาทเอาไปเจ็บบาท
โมเมนกับเอฟมาตัวจังไดใส่
ดูสวยดูเป็นลูกคุณหนูดูหรูดูแพง
ไม่
ดูรูปนะคะวันนี้ 61รูปประมาณ61รูปนะนุ่นเนาะ
68ลูก ลงรูปเดียว
รอก่อนนะคะทยอยลงเป็นอัลบั้มนะคะรอดูนะคะทุกคน
ที่จะไหนใส่เสื้อแนวนี้
เป็นยัง
ออกจะน่ารักเด้
ออกจะน่ารักดิ
นั่งลงดิ นั่งลง บ่ต้องดึงทรงบ่ต้องดึงทรงแกงนั่ง
มันก็ต้องดึงแหละนอกกางเกงมันหลวม
แกงน้องแล้วนะครับทุกคน
ก็ดูมันก็เก็บพุงอ่ะ แล้วก็จะแบบนี้ไง ก็น่ารักดี
อันเผลอๆนี่ไม่ใช่แบบนี้นะคะทุกคน
อ้วนตรงไหนเอาปากกามาวง
ส่วนซับนี่ก็ไม่ได้ใส่แค่เสื้อในนะเขาใส่ซับในด้วย
ทุกตรง
อ่ะเรามีซับด้วยเหรอ
อย่า
ซูมอีกแล้ว
เฮ้ยไปซื้อเสื้อชั้นในนมโตน่ะมาใส่
เนี่ยเห็นไหมซับในเนี่ย
อ๋ออันนี้ซับในเอ้าใส่เสื้อ
เราไม่ปล่อยให้โป๊ขนาดนั้นหรอก
ไม่เสื้อชั้นในนมโตน่ะ
อันนี้ฟองน้ำสองชั้นแล้ว
อ๋อเหรอ
เฮ้ยใครขำแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะทุกคนเราได้ของฟรีแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
ละนอน นอนปลอดภัย เดินทางปลอดภัย